บ้าไปแล้วทุกคน บุฟเฟ่อะไรให้เมนูมาเยอะขนาดนี้ มากกว่า 200 เมนูไม่เกินจริง วันนี้ตองลากแฟนไปมงก๊กสุกี้ยากี้สไตล์ฮ่องกงแท้ๆ ตองไปที่สาขาเอกมัยนะคะ ร้านอยู่ที่ชั้น 2 ซึ่งตอนนี้เขาอัปเดตเมนูใหม่ของร้านที่ของเยอะอยู่แล้ว
ซึ่ง ร้าน
แต่เพิ่มความเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกดูเครื่องดื่มและของหวานก่อนเลยอิชิตันเย็นๆถึง
มา อี
6 รสชาติ สายนมไม่น้อยหน้า เพราะว่ามีดัตมิลค์มาเพิ่มถึง 4 รายการกระป๋องน่ารักน่ารักให้เราได้อิ่มกำลังพอดี พลาดไม่ได้เลยกับไอศครีมเมอร์เวนพิกรส sweet chocolate และมิ้นท์ช็อกโกแลตแกต้องลองเลยแค่นี้ก็คุ้มแล้วปะ
แก ยัง
ยังไม่หมดค่ะ ไอติมอีกหลากหลายเมนูเลยแมกนัมก็มีนะ น้ำสารพัดชาใด ๆ หรือชานมไข่มุกก็มีมาค่ะ หรือแม้กระทั่งเค้กและก็ขนมหวานผลไม้
ค่ะ
ให้พูดทั้งหมดเนี้ย 10 นาทีก็คงไม่พอชอบมาก
และ
ๆ เลยนะคะ คือน้ำจิ้มเขามีให้เลือกเยอะมากถึงเครื่องต่างๆของน้ำจิ้มอีก
ต้อง
เราสามารถปรุงแต่งตามที่เราชอบได้เลยค่ะของคาวก็มีครบละลานตามาก
ของ
ทั้งหมูเนื้อตับไก่ซีฟู้ดมาครบเลยค่ะ ดูจากคลิปเอาได้เลยนะ น้อยซะที่ไหนล่ะคะ เหมือนเขาไม่เน้นกำไรแต่เน้นคนกินสุขใจก็พออะไรอย่างงี้ปรุงร้อนๆก็มีหวานทำตามออเดอร์ทั้งบิงซู
เมนู ของ
แคมโบเร่วาฟเฟิลและเขาก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพิ่มอีก 5 รายการนะคะ พร้อมแล้วก็เชียร์เลือกน้ำซุปที่ชอบแล้วก็กินกันเลยค่ะจุกๆกลิ้งกลับบ้านกันเลยทีเดียวตรงๆนะคะ
อิ่ม บอก
ร้านนี้คุ้มค่ามากๆ อร่อยด้วย ถ้าใครสนใจก็ตามมาได้เลยนะคะ เขายังมีอีกหลายสาขา แล้วลากแฟนไปกินมงก๊กด้วยกันนะ สุดท้ายฝากกดหัวใจและกดแชร์ให้ด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย